สวัสดีค่ะ แวะมาดูองุ่น เนี่ย ยังไม่สุก นี่ค่ะ ยังไม่สุก นี่ ยังไม่สุก นั่นค่ะ ช่อนั้นก็ยังไม่สุก โอ้ย สุกช้าเหมือนกันนะ สุกช้า นี่ค่ะ ช่อนี้ค่อยยังชั่ว สองดอกพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขม เห็ดเนื้อไก่ฉีกหรือภาษาอังกฤษชื่อเขาคือ black staining เห็นไหมคะตอนนี้ดำละ black staining เนี่ย ถ้าลมพัดผ่านแรงๆก็ดำ นั่นอีกกอนึง มองมานึกว่าเป็น เป็นนางรมสีเทาซะอีก ส่วนกอนี้ค่ะดำสนิทเลย เขาถึงเรียก black staining นะคะ ย้อมสีดำแบตเตอรี่ก็จะหมด อีกเครื่องหนึ่งนั้น memory เต็ม เดินมาเจอเห็ดผึ้ง สวยดอกสวยด้วยนะคะ อยู่สนามบ้านคนนะเนี่ย สวยจังเลย แล้วค่ะ ตรงลานนี้นะ เห็ดเนี่ย เห็ดแบบเนี้ยค่ะ ออกมาเต็ม เต็มลานเต็มสนามเลย แต่ปีนี้เขาเขาควบคุม เขา เขาไม่ให้เห็ดเกิด โดยเอาเศษไม้สีดำเนี่ยค่ะมากลบ เห็ดก็ยังโผล่ขึ้นมา นั่นค่ะ เนี่ยเห็ดปริศนาซึ่งไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า อยู่ตรงตอนั้นก็มีนะคะ ส่วนอยู่ตรงนี้เนี่ย คือใกล้ๆเลย ที่แก่แล้วค่ะ เนี่ย แบตก็จะหมด โอ้โห ปีที่แล้วฮะเต็มลานนี้เลยนะ เดี๋ยวพอเขาเห็นเขาก็เขาจะมาถอนออก แวะมาเก็บ Ringless Honey Mushroom เป็นเห็ดที่ไม่มีวงแหวนไม่มีห่วงใต้ดอก เนี่ยค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือที่ ที่เก็บไปเมื่อกี้ค่ะ งัดมานี่ยังอ่อนอยู่ ส่วนอันนั้นเละเลยแก่เลยค่ะ ค่ะ ดูช่อเนี้ย สวย สวยอยู่ ให้ดูช่อนี้ให้ดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ โอ้ย เปิดเพลง นี่ กลุ่มใหญ่ เกิดปนกันทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ค่ะ ยังมี ยังมีตรงนั้นอีกนะคะ เอาใบไม้ออก ถ้ากินยังกินได้ยังไม่แก่นะคะ นี่ไม่ใช่รา นี่เป็น เป็นสปอร์ ยังมีเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกนะคะ ออกมาเร็วมากเลยปีนี้ นี่อีก นี่อีกอันหนึ่งกอหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ สปอร์ขาว นี่ยังมีเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะข้างล่าง จะไม่มีห่วงใต้ดอก แต่เป็น honey mushroom ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ส่วนเนื้อเห็ด เก็บมาดอกเดียว จะชิมให้ดู เป็นครั้งแรกที่ชิม Old Man of the Wood นะคะ ดูสิ โห เห็ดผึ้งชัดๆเลย เป็นเห็ดผึ้งค่ะ แต่ว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าต้มใส่น้ำเยอะไป ไม่มีรสหวาน แต่เป็นเห็ดผึ้งค่ะ ไหนลองชิม ลองชิมส่วนขาสิ ขาเวลาเคี้ยวจะเหมือนกับเคี้ยวสายบัว อืม ก็เป็นเห็ดกินได้ เป็นครั้งแรกค่ะ น้ำจะเป็นสีดำแบบนี้ ดูในคลิปของฝรั่งเขาจะบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าต้มออกมาน้ำจะเป็นสีดำ นี่เห็ดดอกเล็กๆดอกเดียวนะ น้ำดำปื๋อเลยค่ะ นี่ก็เป็น เห็ด Honey Mushroom Ringless Honey Mushroom หรือเห็ดน้ำผึ้งที่ไม่มี ไม่มีห่วงใต้ดอก เห็ดน้ำผึ้งบางคนก็เรียกว่าเห็ดขอนสนนะคะ เยอะๆอ่ะ พอต้มแล้วยุบ ยุบมาได้แค่เนี้ย โห เห็นแล้ว อยากแกง แกงใส่ใบแมงลักก็ได้ค่ะ หรือว่าแกงใส่ผักกะแยงก็ได้ ไม่รู้ว่า จะได้แกงวันไหนนี่ต้องต้มไว้ก่อนค่ะ ไม่งั้นแล้วดอกเห็ดจะจะเน่า นี่ น้ำจะเป็นสีแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยกินมาทุกปี ไม่ใช่เห็ดพิษ ส่วนในกล่องนี้เป็นเห็ดผึ้งขม นี่ค่ะ ขมขม ต้มสองน้ำเลยแต่มันแปลก ขมแต่มันจะมีรสหวานปนขมค่ะ นี่ แล้วส่วนอันนี้เป็น เห็ดผึ้งหวาน นี่ต้มเมื่อคืนนะคะ ยังไม่ได้อุ่นอีก เป็นเห็ดผึ้งหวานส่วนดอกนั้นน่ะเป็นเห็ด เป็นเห็ดโคน เป็นเห็ดปลวกนะเนี่ย ดอกขอบเนี่ยค่ะ ส่วนที่เป็นมี มีฟองน้ำนั้นเป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ แล้วก็นี่ให้ดูอีกนะคะ นี่ ส่วนในช้อนเนี่ยเป็นเห็ดผึ้งหวานเหมือนกัน เห็นไหม ช้อนที่ใส่ไปในหม้อที่ต้มเห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ ช้อนคนละคันนะกับเมื่อกี้ก็ยังเป็นสีธรรมดา ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านปลอดภัย รักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ ดูดอกเห็ดผึ้งขม น่ากิน น่ากิน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ